เทศบาลเมืองไร่ขิง Community Isolation นะคะ
ที่จะดำเนินการเนี่ย ไม่มากก็น้อยห้าสิบนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ท่านก็บอกว่า แล้วท่านเองก็ได้ย้ำเน้นถึงว่า อาคารหลังนี้ ทุกฝ่ายนะครับที่ที่ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็
เลยนะครับให้เลยนะครับแยกเลยนะครับไม่ให้ใส่ปะปนกันนะครับแล้วก็
จับตัวกับโรงพยาบาลสนามเจ้าหน้าที่คนเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่
ญาติโยมที่รู้ข่าวนะ
ที่ท่านเรียกว่าโรงพยาบาลสนามชุมชนเนี่ยก็
โรงพยาบาลศูนย์ วันนี้ แล้วก็พระโฉมอยู่ปทุมธานี แต่ก็ยากกันรู้จักแล้วก็เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยฝากหลวงพ่อหน่อยได้ไหมช่วยโอ้โหนี่หนักใจ
แล้วก็มาตรงจุดลงทะเบียน จุดหยิบ หยิบอุปกรณ์ ระหว่างระหว่างชั้นก็ไม่ให้ขึ้นลง
อ๋อชั้นไหนชั้นนั้นเลย
ในแต่ละวันก็
ในหลักการก็คือเป็นกึ่งโรงพยาบาลสนามของ ในชุมชน โดย อาคารแห่งนี้นะครับได้ปรับปรุงแล้วก็เตรียมความพร้อม สามารถรองรับผู้ป่วยที่ ไม่มีอาการรุนแรง นะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะกลับสู่ชุมชน รับได้ ขณะนี้สองร้อยเตียงและสามารถเพิ่มได้นะครับถ้าเผื่อ มีผู้ป่วยที่ ต้องนำเข้า Community Isolation เพิ่ม นะครับการจัด คนเข้าเนี่ยเราก็จะคัดแยกออกมาจาก โรงพยาบาลหลักต่างๆ นะครับเพื่อเปิดพื้นที่โรงพยาบาลหลักสำหรับรองรับผู้ป่วยที่มีอาการ ทางปอดนะครับหรือเป็นผู้ป่วยที่มี สีสีเหลืองเข้มหรือสีแดง นะครับให้โรงพยาบาลหลักสามารถดูแลได้อย่างเต็มที่ เราทางจังหวัดนครปฐมเองได้มอบให้ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ นะครับร่วมกับ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกแห่งเนี่ยให้จัดหาในระดับตำบล มี Community Isolation ทุกตำบล นะครับก็ขณะนี้ก็เปิด ทำการอย่างเป็นทางการวันนี้ก็คือที่เมืองไร่ขิง นะครับ และในพื้นที่ของ อำเภอนครชัยศรีก็เตรียมพร้อมที่จะรองรับได้แล้วอำเภอเมืองก็ ก็เตรียมพร้อมที่จะรองรับได้แล้ว นะครับ หลังจากที่เราเปิด ซี ไอ นะครับได้มากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะนำผู้ป่วย ที่ตรวจพบ แล้วผ่านการประเมินของแพทย์แล้วเนี่ยว่าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในระดับ ปกติไม่รุนแรงคือสีเขียวเนี่ยเอามาพักเพื่อรักษาใน ซี ไอ ทุกแห่ง นะครับแล้วเราก็จะได้เร่งนำผู้ป่วยที่ ตรวจพบเชื้อแล้วยัง รอเตียงจากโรงพยาบาลหรือโรงพยาโรงพยาบาลสนาม นำเข้าสู่ระบบ รวมถึงเราจะได้ ตรวจ ค้นหาเชิงรุก นะครับในชุมชนหนาแน่น โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอสามพรานที่มีโรงงานสถานประกอบการมีผู้ใช้แรงงานนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่หนาแน่น เราก็จะทำแผนออกมา โดยใช้ Rapid Test Antigen นะครับมาตรวจแล้วก็ ประเมิน ความพร้อมแล้วก็คัดแยกเข้าสู่ ระบบในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามหรือว่าในระบบ ซี ไอ นะครับ ให้ได้เร็วที่สุด